ผู้วายชน ลำดับนี้เรียนเชิญทั้งคณะขอเรียนเชิญครับ
มาทั้งคณะนะครับ คนลุกเลย อืม หา
เซเว่น หนึ่งเซเว่นสามสี่ ตั้ง ตามสบาย เลือดสีน้ำเงิน
เรียนญาติผู้ใหญ่ของผู้วายชนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆและผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันในนามของภาควิชาวิศวกรรมโยธา ขอร่วมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของนายสิทธิโชคชูโส หรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าบีนะคะ การจากไปครั้งนี้นะคะทำให้เป็นความสูญเสียที่สร้างความเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวเพื่อนๆ และพี่น้องชาวโยธาทุกคน แต่ในขณะเดียวกัน ความทรงจำดีๆ สิ่งที่บีเคยทำไว้ ยังคงอยู่ในใจของพวกเราค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายจิรกิจรัตนชู ประธานภาควิชาวิศวกรรมโยธา ขึ้นมากล่าวแสดงความอาลัย และกล่าวถึงความในใจจากการที่ได้รู้จักกับบี ขอเรียนเชิญค่ะ
อาจารย์พี่ๆเพื่อนภาควิศวกรรมโยธา ก็ก่อนอื่นผมขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อครอบครัวนายสิทธิโชค ชูโฉ หรือบี กับการจากไปในครั้งนี้นะครับ วันนี้บีกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามเทอมสอง หลักสูตรวิศวกรรมโยธา ผมรู้จักกับบีตอนปีสอง บีเป็นคนที่เต็มที่กับงาน คอยช่วยเหลือ บีไม่ค่อยพูดแต่ลงมือทำมากกว่า พร้อมคอยช่วยเพื่อนๆ เป็นคนมีน้ำใจ หยอกล้อเล่นกันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นที่รักของทุกคน บีได้เป็นประธานรุ่น สิ่งที่บีทำมาทั้งหมด ไม่สูญเปล่ายังคงอยู่ในใจเสมอมา รุ่นของพวกเรายังมี หกสิบ คนเหมือนเดิม สุดท้ายนี้ผมขอกำลังใจกับครอบครัวบี และขอให้ดวงวิญญาณของบีไปสู่สุคติด้วยครับ ผมครับ
ภาควิชาขอเรียนแจ้งให้ทราบว่าฝ่ายพัฒนานักศึกษาได้ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวของบีเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท และภาควิชาวิศวกรรมโยธาได้ร่วมบริจาคเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น บาท เพื่อแสดงความอาลัยและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวชูโส ในช่วงเวลาแห่งความสูญเสียครั้งนี้ค่ะ
เป็น ภาควิชาวิศวกรรมโยธา แล้วก็ ตรงนี้เป็นของ อาจารย์ อันนั้นใช่ครับอันนั้นส่วนหนึ่งครับ อันนี้อันนี้เป็นของฝ่ายพัฒนา ของภาควิชานะครับเขา
กรรมโยธาค่ะ ขอร่วมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของนายสิทธิโชคชูโสหรือว่าบีมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของบีไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยค่ะ
ในนามของทางคณะเจ้าภาพต้องขอขอบพระคุณภาคสาขาวิชาวิศวกรรมโยธาขอขอบพระคุณครับ หายใจให้ติดตรึง ความเป็นหนึ่ง ยึดมั่นทำความดี ช้างให้งาสารแก่นเป็นมิ่งขวัญ วัวควายนั้นให้หนังเขาเป็นศักดิ์ศรี เกิดเป็นคนอย่าอายสัตว์ในธรณี ให้มากมีธรรมาเป็นอาภรณ์ ลำดับนี้เพื่อเป็นมรณานุสรณ์และเพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงผู้วายชน ลำดับนี้กระผมจะขออนุญาตนำเรียนชีวประวัติของผู้วายชน